สัพพเลิกแล่นย้ายแถมทายพระโคจร ปักษาไก่วังนอนโอ้โอ้ยจังคอยจอนหาทาง
ไปแม่ไป
โอ้
กวน
ย สต็อปตัวนี้เลยท่านแม่ป้าท่านหลาน องค์ชายเพิ่นว่าให้มาหยอกหลานลอยให้หลานยิ้มหลานหัวมันมาอวดอ้างสรรพคุณเสียงหน่อยเสียงใหญ่อยู่นี่หูจักระบาไทยกาฬสินธุ์เสียงใหญ่หั่นน่ะหยอกเป็นว่าหยอกหลานนั่น อุ้ยปาดพี่น้องคะขนาดนาบูดขนาดเขียดยังเป็นตาหักเห็ดตะออกอยู่
แน่แน่
คนนั้นก็เป็นตาหักตาแพงกระดอกกระเดียเท แล้วบางแหน่คิวง้อลองคองอยู่คิวก้องก้องผู้ใดนอนนี่แม่สู ดังดงดงผู้ใดนอนนี่แม่สู ปากอ่อมๆเป็นตะจุ๊บตะจุ๊บตะจุ๊บผู้ใดนอนนี่แม่สู หำผู้วุ
ว่าหาเนี่ยหยอกไปหยอกมามันหนีจากหม่องนี่
พี่น้องจ๋า บ่มันนี่ติเพิ่นว่าจอยลงหัวผักบัวลงเงา มันตะเภาเครือหน่อยหัวใหญ่นั่น <laughs> บึง
เออ
กูเสือดอกละว่าไทยกาฬสินธุ์มันเป็นใหญ่ตาเสียงของกะใหญ่พร้อม <laughs>
แน่นอนล่ะคนกาฬสินธุ์บ่ผิดหวังดอก
บึงเอ้ย
เออ
กูว่าเบิดฉากนี่คันซีแม่นน้อยก็สิแม่นผู้แสดงเป็นพอเด้เนาะ
แม่น
ห่วยกูเตะปากโมหานี่สะบ้อง
ไว้ไป
พอกะใหญ่
คนขอนแก่นกะไง
เอ๊ะเล่นเป็นมาล่ามอดพ่อฮอดแม่เนี่ย ผัวบักตั้มเยี่ยวนี่เนี่ย
เอ้ยว่าอีสิบเอ็ดไฮโลเอ้ยเหรอ
อันน่ะ